วันนี้นะคะ แอมก็จะได้เป็นหัวข้อ เหตุผลทางจิตวิทยาว่าทำไมผู้หญิงถึงชอบผู้ชายที่ดูไม่สนใจเธอ ก็คือหัวข้อนี้มันอ้างอิงมาจาก บทความจากมีเดียมนะคะ ผู้ชายส่วนใหญ่เนี่ยคิดว่าการที่เราจะ เรียกว่าเป็นแฟนกับผู้หญิงคนนึง อาจจะต้องให้ความสนใจเธอตั้งแต่แรก ที่เพิ่งรู้จักกัน อาจจะต้องแสดงความชัดเจนทางความรู้สึกไปเลยว่าเราชอบเขา หรือว่าอาจจะเต็มที่กับเขาไปเลย ลงทุนกับเขาไปเลยนะคะ แต่จริงๆแล้วอ่ะมันมีเหตุผลที่ทำให้ผู้หญิงอ่ะรู้สึกอยากถอยมากกว่าที่จะอยาก เปิดรับเราเข้ามา และจริงๆแล้วเราควรวางตัวแบบไหนเพื่อให้ผู้หญิงที่ที่เป็นเป้าหมายของเราเขาสนใจเรานะคะ เราควรจะวางตัวยังไงให้ดูมีคุณค่า ดูน่าดึงดูด ดูเป็นผู้ชายที่ผู้หญิงอยากได้นะคะ เดี๋ยววันนี้แต้มก็จะมาเล่าให้ฟังค่ะ บทความในวันนี้จะไม่ใช่บทความที่แต้มคิดขึ้นมาเอง แต่ว่าเป็นบทความที่แต้มอ่านมาจากบทความในบทความมีเดียมนะคะ ซึ่งเป็นจิตวิทยาที่เขาศึกษากันมาจากงานวิจัยเลย ก็เลยอยากเอามาแชร์ให้เพื่อนๆได้ฟังกันค่ะ ว่ามีอะไรบ้างเนาะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยค่ะ เดี๋ยวแต้มขออ่านไปด้วยนะคะ โอเค เขาบอกว่า อืม เขาบอกว่า ข้อหนึ่งนะคะ ทำไมผู้หญิงถึงชอบผู้ชายที่ดูไม่ค่อยสนใจเธอ เป็นเพราะอะไรนะคะ ข้อหนึ่งเป็นเพราะว่าการที่เราให้เยอะเกินไป ให้เร็วหรือว่าให้แรงจนเกินไป สิ่งนี้มันฆ่าแรงดึงดูดค่ะ ผู้ชายส่วนใหญ่เนี่ยสนใจผู้หญิงมากๆแต่แรก อย่างเช่น ส่งข้อความหาทุกวัน เปลี่ยนแปลงชีวิตเพื่อผู้หญิงนะคะ หรือว่าพยายามสารภาพความรู้สึกว่าเราชอบผู้หญิงมากขนาดไหน ตอนแรกเนี่ยการที่เราทำแบบนี้แทนที่ผู้หญิงจะชอบ แต่มันกลับกลายเป็นสิ่งที่ฆ่าแรงดึงดูดได้แบบมหาศาลเลยนะคะ ถ้าเราทำไม่ถูกจังหวะ สิ่งเหล่านี้เราทำได้นะคะ แต่ว่าเราต้องรอดูจังหวะก่อนว่ามันเป็นจังหวะที่ถูกต้องไหมนะคะ แล้วค่อยสารภาพความรู้สึกไป ไม่ใช่ว่าพอเราชอบใครคนหนึ่งเลย แล้วก็แสดงความรู้สึกตั้งแต่เริ่มต้นเลยว่าเราชอบเขามาก ส่งข้อความหาเขาทั้งวัน อยากเจอเขาทุกวันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะทำให้เสน่ห์ของเราเนี่ยหมดเสน่ห์ได้นะคะ นี่คือสิ่งที่ฆ่าเสน่ห์ของเราโดยที่ไม่รู้ตัว เพราะฉะนั้นถ้าเราอยากรู้ว่าจังหวะไหนเราควรเข้าหา จังหวะไหนเราควรที่จะสร้างระยะห่างบ้าง สร้างความมีเสน่ห์ความลึกลับบ้างแบบนี้ค่ะ เราก็ต้องมาเรียนรู้กันเนาะ แต่ที่แน่ๆเลยคือเราไม่ควรที่จะรีบเข้าหาผู้หญิงแบบเร็วมากๆจนเกินไปนะคะ อืม แล้วก็การที่เราวางตัวเหมือนผู้หญิงเนี่ยเขาเป็นเหมือน เขาเป็นเหมือนผู้เลือกเหมือนผู้เลือกเราว่าเขาจะเลือกเราไหมเขาจะพอใจกับสิ่งที่เราทำให้ไหมอะไรพวกนี้ค่ะการที่เรายกผู้หญิงขึ้นหิ้งจนเกินไปแบบนี้ก็ดูหมดเสน่ห์เหมือนกันนะคะโอเคข้อสองนะคะทำไมผู้หญิงถึงชอบผู้ชายที่ดูไม่ค่อยสนใจเธอข้อสองก็คือผู้หญิงเนี่ยจะให้คุณค่ากับสิ่งที่ต้องพยายามเพื่อให้ได้มาค่ะ ผู้หญิงสวยๆนะคะหรือว่าผู้หญิงที่แบบน่ารักน่ารักเนี่ยเขาก็จะได้รับความสนใจจากผู้ชายหลายๆคนอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นเพื่อนคนรอบตัวผู้ชายที่มาชอบเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ทีเนี้ยค่ะการที่เขาจะชอบเรากลับเนี่ยสิ่งไหนจะทำให้เขาชอบเรากลับ รู้ไหมคะว่ามันคืออะไร มันคือการที่เขาต้องพยายามเพื่อเรากลับเหมือนกันค่ะอย่างเช่นการที่เขาทักหาเราบ้างการที่เขาเป็นคนแสดงความสนใจในตัวเราบ้างถามเราบ้างว่าสิ่งไหนเป็นสิ่งที่เราชอบอะไรเงี้ยค่ะนี่คือจุดเล็กๆเลยนะคะเป็นสัญญาณเล็กๆว่าผู้หญิงเนี่ยเขากำลังสนใจเราแต่ถ้าเผื่อเป็นแค่เราฝ่ายเดียวที่ทุ่มให้กับเขาคอยพยายามทุกอย่างคอยนัดเดททุกอย่างเธอไม่ได้แบบทำอะไรเลยสิ่งเหล่านี้ผู้หญิงเขาจะไม่เห็นค่าเพราะเขาจะไม่เห็นค่าในสิ่งที่เขาได้มาง่ายๆ ผู้หญิงเขาจะอยากได้ อะไรที่เขาต้องพยายามเพื่อให้ได้มาเหมือนกันค่ะไม่ใช่แค่ผู้ชายเนาะ เพราะฉะนั้นการที่เราให้ผู้หญิงได้พยายามทำเพื่อเราบ้างเป็นสิ่งที่ควรจะเป็นและควรจะทำเพื่อให้ความสัมพันธ์เนี่ยมันอยู่ในระดับที่สมดุลกันแล้วเราเองก็มีเสน่ห์ ทำไมเราถึงต้องทำแบบนั้นก็เป็นเพราะว่าเราเป็นผู้ชายที่มีค่าเพราะฉะนั้นการที่คนสองคนจะรักกันมันไม่ใช่แค่ฝ่ายเราฝ่ายเดียวพยายามผู้หญิงก็ต้องเป็นฝ่ายพยายามเหมือนกันนะคะถ้ามีเราที่พยายามอยู่ฝ่ายเดียวนั่นแปลว่าในความสัมพันธ์นี้เราจะเหนื่อยนะคะเราจะไม่ค่อยมีคุณค่าในสายตาของผู้หญิงผู้หญิงเองเขาก็ต้องพยายามเพื่อให้ได้เรามาเหมือนกันและเขาจะอยากรักษาเราไว้มากมากกว่าที่เราพยายามเพื่อเขาค่ะ เรียกได้ว่าข้อสองเนี่ยหมายถึงว่าความสัมพันธ์ความสัมพันธ์หนึ่งมันควรจะเจอกันครึ่งทางนะคะมันครึ่งทางที่ว่าเนี่ยไม่ใช่แบบว่าไปทานอาหารและหารครึ่งนะหมายถึงว่าความพยายามระดับที่เท่าๆกันส่วนอย่างอื่นเนี่ยที่ผู้ชายเราควรทำก็ควรทำเป็นปกตินะคะอย่างเช่นไปกินข้าวก็คือเราเราออกค่าข้าวให้แต่ทีเนี้ย ถ้าผู้หญิงที่ดีนะเป็นอีกข้อสังเกตอันหนึ่งเลยผู้หญิงที่ดีนะคะถ้าเราเลี้ยงข้าวเขาเขาอาจจะเสนอ offer อย่างอื่นอย่างเช่นเดี๋ยวเขาไปเลี้ยงขนมไหมคะหรือเขาขอหารครึ่งไหมคะอันนี้คือเป็นสัญญาณที่ดีว่าเขาเป็นผู้หญิงที่ไม่ใช่มาเอาอย่างเดียวเขาเป็นคนที่โอเคก็พยายามเพื่อเราเหมือนกันนะคะนี่คืออีกหนึ่งสัญญาณเลยเนาะข้อสามก็คือผู้หญิงจะไม่สามารถเคารพผู้ชายที่ไม่เคารพตัวเองได้ ไม่เคารพตัวเองยังไง ก็อย่างเช่น เราไม่มีจุดยืนที่ชัดเจน เราวิ่งตามผู้หญิงมากเกินไป เราพยายามที่จะได้ตัวเขามากเกินไป เราพยายามที่จะยกตัวเองให้กับเขาง่ายเกินไป สิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่ทำให้เราหมดเสน่ห์นะคะ คือการที่เราไม่เคารพตัวเอง แล้วก็รู้สึกว่าเราไม่ได้มีความภูมิใจในตัวเอง ถึงจะมอบ ตัวเองให้กับผู้หญิงได้ง่าย เหมือนกับว่าเราเป็นของเขาไปแล้ว ตั้งแต่วันแรกที่เจอ หรือว่าเดทสองเดทสามอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จริงๆแล้วอ่ะ การที่เราไล่ตามผู้หญิง อันนี้ก็คือการที่เราแบบไม่เคารพตัวเองนะคะ การที่เราทุ่มเท ให้กับคนที่ยังไม่ได้พิสูจน์ว่าคู่ควร คือเรายังไม่รู้จักเลยว่าผู้หญิงคนนี้เขาเป็นแบบไหน การที่เราเห็นแค่ว่าเขาสวย แล้วเราวิ่งตามเขาเลย นั่นหมายถึงว่าเราดูแค่ผิวเผินมากๆ เรายังไม่ได้ดูแบบลึกเข้าไปจริงๆ ผู้ชายที่เคารพตัวเองเนี่ย เขาจะเป็นคนที่ไม่ได้ดูแค่มิติเดียว เขาจะไม่ได้บ้าผู้หญิง ผู้หญิงสวยๆทำอะไรเขาไม่ได้นะ เพราะว่ามันไม่ใช่แค่ความสวยอย่างเดียวที่ผู้ชายคนนี้เขาจะเลือก ผู้ชายคนนี้เขาจะเลือกผู้หญิงที่ข้างในด้วย อ่ะ เธอมีอะไรที่มีคุณค่า เธอมีอะไรที่ตอบโจทย์ชีวิต อยู่ด้วยแล้วสบายใจไหม ไม่ใช่แค่ผู้หญิงสวยแล้วเธอเขาจะเอาเลย ผู้ชายที่เขามีคุณค่าในตัวเอง มีความเคารพในตัวเอง เขาจะไม่ได้ดูผู้หญิงแค่มิติเดียวค่ะ แล้วก็ผู้ชายที่เขามีความเคารพตัวเองมากพอเนี่ย เขาก็จะ ยังไงอะ เขาจะนิ่งๆกับผู้หญิงที่สวย ผู้หญิงสวยเนี่ยคือแบบ ไม่ได้แบบอ่ะเขาก็ชอบนะคะ แต่ว่ามันไม่ใช่สิ่งเดียวที่จะทำให้เขาเลือกผู้หญิงได้ เพราะแค่ความสวย เพราะฉะนั้นการที่เราไปเจอผู้หญิงแค่ครั้งเดียว เรารู้สึกว่าเธอสวย เราชอบเธอ เราอยากจะยกตัวเองให้กับเธอเลย นี่คือการที่เราเนี่ย เขาเรียกว่า needy จนเกินไป มันทำให้ขาดเสน่ห์นะคะ แล้วข้อสามเนี่ย ความเคารพตัวเองก็หมายถึงการที่เราเนี่ยเขาเรียกว่า ยอมอ่อนข้อให้กับผู้หญิงไหม อย่างเช่น สิ่งที่มันผิดเรายอมให้เธอไหม ถ้าเรายอมนั่นหมายถึงเราอ่อนแอ ถ้าเราอ่อนแอนั่นหมายถึงความไม่ปลอดภัยในความสัมพันธ์ เราไม่สามารถเป็นผู้นำผู้หญิงได้ เพราะฉะนั้นตรงนี้เราควรเป็นผู้ชายที่มีจุดยืนที่มั่นคง มี stand point ที่ชัดเจน เป็นคนที่มีความแข็งแกร่ง แล้วก็รู้ว่าอะไรควรทำไม่ควรทำ และกล้าที่จะบอกในสิ่งที่ตัวเองต้องการนะคะ หรือสิ่งที่รู้สึกว่ามันไม่ใช่ กล้าที่จะพูดมันออกไป คือเราจะไม่เป็นนายกาย การที่เราเป็นนายกายก็คือการที่เราไม่เคารพตัวเองนั่นเองค่ะ ข้อที่สี่นะคะ ตามหลักจิตวิทยาเนี่ย ทำไมผู้หญิงถึงชอบผู้ชายที่ไม่ค่อยสนใจเธอ เป็นเพราะอะไร ข้อสี่ ผู้ชายที่มีความสุขได้แม้ว่าไม่มีผู้หญิงนะคะ ก็คือผู้ชายที่เขามีชีวิตของตัวเอง มีความสุขได้ด้วยตัวเอง มีมีเขาหรือไม่มีเขา คุณก็มีความสุขได้ โดยที่แบบไม่ได้ needy ว่าเธอต้องมาเป็นของเรา เธอต้องมาเป็นแฟนเรา เธอต้องมาทำสิ่งนี้ให้เรา เธอต้องมาใส่ใจเรา เราเนี่ยเป็นผู้ชายที่สามารถมีความสุขได้ ไม่ว่าจะไปเที่ยวกับเพื่อน อ่ะ ไปสังสรรค์กับเพื่อน หรือว่าจะมีความสุขในการทำงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือเป็นผู้ชายที่มีความมั่นคงในตัวเอง มีความสุขด้วยตัวเองได้ แล้วก็เขาเรียกว่าไม่สั่นไหวกับความไม่แน่นอน อ่ะ ต่อให้ผู้หญิงเขาไม่เลือกเรา เราก็ไม่สั่นไหว เราเราก็ไม่สั่นไหวหมายถึงว่าต่อให้ผู้หญิงเขาไม่เอาเราเราก็รู้สึกว่าไม่เป็นไรเรามีความสุขอยู่แล้วต่อให้ผู้หญิงคนนี้เขาเลือกหรือไม่เลือกก็มีความสุขได้อยู่แล้วไม่ได้มีความสำคัญอะไรขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือคือแบบชิลๆอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้คาดหวังกับผู้หญิงสูงอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าชีวิตเราก็มีความสุขอยู่แล้วทำไมต้องไปคาดหวังให้จะแบบให้ใครมาเติมเต็มอะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนี้คือผู้ชายที่เขาเรียกว่าผู้หญิงจะมองว่ามีเสน่ห์นะคะไม่ได้หวังให้จะพึ่งพาอารมณ์จากใครไม่ได้หวังให้ใครมาทำให้เรามีความสุขเราสามารถมีความสุขด้วยตัวเองได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ทำให้ผู้หญิงเขารู้สึกว่าเฮ้ยผู้ชายคนนี้เขามีความมั่นคงทางอารมณ์นะพอผู้หญิงคนนี้เขารู้สึกว่าเฮ้ยผู้ชายคนนี้มีความมั่นคงทางอารมณ์อ่ะเขาจะรู้สึกว่าปลอดภัยโดยอัตโนมัติตามสัญชาตญาณนะคะเขาจะรู้สึกว่ามีความปลอดภัยว่ะผู้ชายคนนี้มีความแข็งแกร่งอ่ะสามารถดูแลเราได้นะเนี่ยแล้วหลังจากนั้นพอเขาเกิดความรู้สึกเนี้ยเริ่มเกิดความรู้สึกเคารพเราพอเขาเคารพเราเขาจะเริ่มรู้สึกตกหลุมรักเราอืมเพราะฉะนั้นน่ะการที่เราอยู่ได้ด้วยตัวเองแบบมีความสุขเป็นอะไรที่สำคัญมากนะคะ โอเคมาข้อห้าข้อสุดท้ายนะคะตามหลักจิตวิทยาแล้วเนี่ยทำไมผู้หญิงถึงชอบผู้ชายที่ดูไม่ค่อยสนใจเธอนะคะหรือคนที่แบบไม่ได้ชอบเธอกลับแบบเร็วจนเกินไปนะคะ ก็คือผู้ชายที่มองว่าตัวเองเนี่ยเอาใหม่เอาใหม่ข้อห้านะคะผู้ชายที่มองว่าตัวเองคือรางวัลคือคนที่ชนะเสมอ ผู้ชายที่มองว่าตัวเองเป็นรางวัลเป็นยังไงก็คือเขาไม่ได้คิดว่า ผู้หญิงต้องเป็นฝ่ายเลือกเขาฝ่ายเดียวแต่เขาเป็นผู้ชายที่เขาเองก็มีสิทธิ์เลือกผู้หญิงเหมือนกันนะคะไม่ใช่ว่าให้เธอตัดสินใจให้เธอเป็นคนเลือกให้เธอกำหนดทุกอย่างแต่เราคือผู้ชายที่มองว่าตัวเองก็คือรางวัลเหมือนกันฉันคือรางวัลอ่าฉันคือรางวัลสำหรับผู้หญิงผู้หญิงคนไหนได้ไปคือโชคดีถ้าเรามีความคิดแบบนี้นะคะเราจะไม่ needy ผู้หญิงจนเกินไปเราจะไม่วิ่งตามผู้หญิงจนเกินไปตรงกันข้ามนะคะถ้าเราชอบใครสักคนเราพยายามสักครึ่งหนึ่งแล้วเขาก็พยายามเหมือนกันสักครึ่งหนึ่งแล้วสุดท้ายเนี่ยมันจะบรรจบมาเจอกันนะคะความสัมพันธ์อย่างที่ดำบอกไปว่ามันจะไม่ใช่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่ออกแรงเยอะจนเกินไปถ้าผู้ชายออกแรงเยอะจนเกินไปก็ไม่มีเสน่ห์สำหรับผู้หญิง นะคะผู้หญิงเองก็ต้องพยายามเข้าหาผู้ชายเหมือนกันส่วนผู้ชายเองก็ต้องมีคุณค่ามากพอในตัวเองนะคะให้รู้สึกว่าเราเนี่ยมีคุณค่ามากพอที่ใครได้ไปก็จะโชคดีเป็นผู้ชายที่มีความมั่นคงทางอารมณ์เป็นผู้ชายที่เหมือนเอ่อเขาเรียกว่าเป็นของขวัญให้กับผู้หญิงคือผู้หญิงคนไหนได้ไปผู้ชายคนนี้โคตรโชคดีเป็นผู้ชายที่มีความมั่นคงทางอารมณ์มีจุดยืนชัดเจนเป็นผู้นำได้มีความสุขุมมีความใจดีอะไรเงี้ยค่ะแต่ไม่ใช่คนที่บังคับผู้หญิงไม่ใช่คนที่ร้องขอความรักไม่ใช่คนที่วิ่งตามไม่ใช่คนที่พยายามอธิบายตัวเองให้ผู้หญิงมามาเลือกเราอะไรเงี้ยค่ะคือเป็นคนที่นิ่งพอได้มีคุณค่าในตัวเองโดยที่ไม่ต้องพูดเงี้ยค่ะคือผู้ชายที่น่าสนใจนะคะหรือผู้ชายที่ไม่ได้ยกผู้หญิงขึ้นขึ้นขึ้นหิ้งนะคะหมายถึงว่าโห สวยมากเลยอ่ะชอบมากเลย อยากได้ผู้หญิงคนนี้มากเลย เราจะไม่ใช่ผู้ชายแบบนั้น เราจะเป็นผู้ชายที่เหมือนกับ ผู้หญิงสวย ผู้หญิงน่ารักเนี่ยเป็นเรื่องปกติของเรา เราเจอบ่อยอยู่แล้ว เราเป็นผู้ชายที่มีตัวเลือกอยู่แล้ว มีผู้หญิงที่เข้ามาให้เราดูอยู่ตลอดอยู่แล้วว่าเราจะอยู่กับใคร อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เปลี่ยน feel เปลี่ยนพลิกมุมนะคะ จากที่เราแบบ crazy ผู้หญิงมากๆโหสวยมาก ชอบมากแต่ครั้งแรกอะไรเงี้ยค่ะ ต่อให้เรารู้สึกอย่างนั้นก็ขอให้เราเก็บความรู้สึกไว้ก่อน ให้เหมือนกับว่าเฮ้ยเราเนี่ยเป็นผู้ชายที่เป็นเรื่องธรรมดา ผู้หญิงสวยๆอย่างเงี้ยเข้ามา ผู้หญิงดีๆอย่างเงี้ยเข้ามาเป็นเรื่องธรรมดา แล้วก็นิ่งๆนะคะ เหมือนกับว่าเรามีตัวเลือกเยอะนะคะ อ่าถ้าเรา needy ผู้หญิงเกินไป วิ่งตามผู้หญิงมากเกินไป อยากได้เขามากเกินไป มันจะดูเหมือนเราเป็นผู้ชายไม่มีตัวเลือก ซึ่งผู้หญิงเนี่ยเขาจะชอบผู้ชายที่เป็น rare item ที่น่าแบบคว้ามานะคะ ไม่ใช่แบบ ไม่ใช่แบบว่ามาแล้วอยากได้เลยอะไรเงี้ยค่ะ จบแล้วนะคะวันนี้ ข้อคิดสุดท้ายเลยก็คือ ผู้หญิงอ่ะเขาจะไม่เลือกผู้ชายที่ เขาเรียกว่าเขาจะไม่เลือกผู้ชายที่ไม่จำเป็นต้องมีเธอในชีวิต ผู้หญิงเขาจะชอบผู้ชายที่ ผู้ชายที่แบบรู้สึกว่ามันไม่จำเป็นต้องมีผู้หญิงในชีวิต ไม่ต้องมีเธอในชีวิตก็ได้อะไรเงี้ยคือผู้หญิงจะชอบผู้ชายแบบนี้มากนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยผู้หญิงจะตกหลุมรักก็คือผู้ชายที่มีมาตรฐานในตัวเอง มีความชัดเจนในตัวเองนะคะ มีเป้าหมายชีวิต มีตัวเลือกนะคะ เคารพคุณค่าในตัวเอง เคารพในจุดยืนของตัวเอง มีความมั่นคงทางอารมณ์ แล้วก็มีชีวิตที่ไม่ได้หมุนรอบตัวเธอเพียงอย่างเดียว อย่างเงี้ยค่ะ อยากให้พี่ๆผู้ชายได้แบบ list ไว้เลยว่าจริงๆแล้วอ่ะการที่เราจะมีผู้หญิงที่ดีๆสักคนหนึ่งหรือคนที่เราชอบมาชอบเราอ่ะมันไม่ใช่ว่าการที่เราอ่ะต้องแบบพุ่งเข้าใส่เขาอย่างเดียว แต่มันคือคุณค่าในตัวเราต่างหากล่ะที่จะทำให้ผู้หญิงเลือกเรานะคะ โอเค แล้วก็สำหรับใครนะคะที่อยากโทรปรึกษาแต้มนะ ว่าเฮ้ยตอนนี้กำลังเกิดอยู่ในสถานการณ์แบบนี้ แล้วก็จะขอเป็นแฟนดีไหม หรือว่าเขาผู้หญิงทำแบบนี้เขาคิดยังไง โทรมาปรึกษาแต้มได้เลยนะคะ จากบ้านเขียว ซึ่งบ้านเขียวเนี่ยก็จะแปะไว้ที่หน้าโปรไฟล์เลยนะคะ